บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำผู้ใช้รถยนต์ว่าน้ำมันเบรกควรจะอยู่ในระดับ Max ที่พอดีไม่ควรมากหรือน้อยเกินไป เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ น้ำมันเบรกควรจะอยู่ในระดับ Max ที่พอดีไม่ควรมากหรือน้อยเกินไป เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลงที่เขาแชร์นี่จริงเหรอครับ
จริงครับ เพราะน้ำมันเบรกเนี่ยใช้งานเนี่ยต้องอยู่ที่ระดับ max ถ้าผ้าเบรกยังไม่สึกนะครับผ้าเบรกสึกอาจจะยุบลงบ้าง อยู่ระหว่าง max กับ min นะครับ อันนี้ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ครับ
แล้วหลักการที่เขาอธิบายถึงหน้าที่ของน้ำมันเบรกว่าเป็นของเหลวที่เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดกำลังจากแรงของคนไปสู่ระบบเบรก เมื่อเราเหยียบแป้นเบรก แรงดันที่เหยียบจะถ่ายทอดผ่านน้ำมันเบรกไปยังระบบห้ามล้อนี่เป็นยังไงครับ
ถูกต้องครับ จากแรงเท้าที่เราเหยียบอาจจะมีหม้อลมเบรกช่วยให้นุ่มเท้าขึ้น ผ่อนแรงนะครับ น้ำเบรกจะถูกส่งจากกระบอกเบรกที่เท้า จะถูกส่งไปยังกระบอกเบรกที่ล้อ
ที่เขาบอกว่าหากน้ำมันเบรกอยู่สูงกว่าระดับ Max แสดงว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปปะปนอยู่นี่เป็นยังไงล่ะครับ
ถ้าเกิดระดับ max แสดงว่ามีสิ่งสกปรกความชื้นไปปะปนเยอะ อาจจะไปแทนที่ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้งานโดยปกติทั่วไปนะครับ จะอยู่ต่ำลงเรื่อยๆครับ เนื่องจากผ้าเบรกสึก
ซึ่งถ้าน้ำมันเบรกเกินระดับ Max จะส่งผลต่อระบบเบรกดังนี้
ก็คือเนื่องจากมีความชื้นและสิ่งสกปรกเข้าไปเยอะ แน่นอนประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการเบรกจะลดลงครับ
ดังนั้นเมื่อเห็นน้ำมันเบรกพร่องลงไปบ้าง อาจารย์แนะนำว่าไม่ควรเติมน้ำมันเบรกเข้าไปครับ
การที่เราเอาน้ำมันเบรกที่พร่องเล็กน้อยแล้วไปเติมของใหม่ลงไป เนื่องจากน้ำมันเบรกเก่ามีความชื้นสิ่งสกปรกปนอยู่แล้ว เอาของใหม่ไปเติมเพียงเล็กน้อย ประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกตัวใหม่กลับด้อยลงเรื่อยๆนะครับทำให้ทั้งระบบนี้ไงระบบเบรกเราไงประสิทธิภาพต้องต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำกว่าที่เราไม่เติมอีกครับ
แต่สิ่งที่ควรทำคือการไปตรวจเช็คว่าสาเหตุที่น้ำมันเบรกพร่องนั้นมาจากอะไร
ถูกต้องครับ ก็ต้องเช็คครับหนึ่งเกิดจากการสึกของผ้าเบรกหรือเปล่าสองมีการรั่วซึมหรือไม่ ซึ่งเช็คง่ายสุดคือถอยรถออกมาจากพื้นที่เราจอดอยู่ประจำและสังเกตน้ำมันที่บริเวณล้อทั้งสี่ล้อ ถ้ามีของเหลวปนอยู่อยู่ที่พื้น หล่นอยู่ที่พื้น แสดงว่ามีการรั่วของเหลวที่ล้อมีที่เดียวคือเป็นเรื่องของน้ำมันเบรก มีน้ำมันเบรกรั่วแน่นอนครับ
อาจารย์ยังแนะนำวิธีสังเกตความผิดปกติของระบบเบรกไว้แบบนี้ครับ
สังเกตได้ครับ แป้นเบรกเราจะจมว่ามากกว่าปกติ แล้วย้ำแล้วจะไม่ขึ้น คือเมื่อว่าปั๊มเบรกเรียกว่าย้ำเบรกนะครับ ย้ำขึ้นไปเนี่ยถ้ามีฟองอากาศจะสูงขึ้น แต่ถ้าย้ำแล้วเท่าเดิมแล้วรั่วแล้วติดพื้นเลย อาการรั่วคือจะติดพื้นเลย เบรกจะไม่มีกำลังงานส่งไปยังกระบอกเบรกที่ล้อ ซึ่งอันตรายมาก
รวมถึงการเปลี่ยนน้ำมันเบรกก็มีความสำคัญ
น้ำมันเบรกที่ใช้งานทั่วๆไปต้องเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปี เพราะบ้านเราร้อนชื้น ร้อนด้วยฝนด้วยยิ่งน้ำท่วมด้วยควรจะมีเปลี่ยนถ่ายทุกๆหนึ่งปีครับ เนื่องจากความชื้นที่สะสมในระบบน้ำเบรกย่อมเสื่อมสภาพเร็วเพราะอากาศบ้านเรามันร้อนรถยนต์ที่ใช้งานสภาพอากาศร้อนยิ่งขึ้นเขาบ่อยๆด้วยใช้งานบนเขาบ่อยๆผ้าเบรกจะร้อนมาก ร้อนนั้นส่งไปผลถึงน้ำมันเบรกน้ำเบรกย่อมเสื่อมสภาพเร็วขึ้นคำแนะนำคืออยากให้เช็คทุกหนึ่งปี และควรจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกตอนฤดูหนาวความชื้นน้อยเพราะความชื้นสัมผัสในอากาศน้อยครับต่ำคือน้ำมันเบรกจะดูดเอาความชื้นเข้ามาในตัวน้ำมันเบรกเนี่ยได้น้อยกว่า ฤดูฝน
และการเลือกน้ำมันเบรกให้เหมาะสมกับรถที่ใช้ก็มีความสำคัญนะครับ
น้ำมันเบรกเป็นของเหลวชนิดหนึ่งนะที่ใช้กับระบบห้ามล้อรถยนต์ทั่วไปนี่น้ำมันเบรกเนี่ยมีหลายเกรด เกรดที่เขาบอกคือส่วนใหญ่จะเขียนว่า ดี โอ ที ดี โอ ที คือ Department of Transportation เป็นมาตรฐานของอเมริกาเพราะฉะนั้นแล้ว dot คืออะไร เช่น dot สาม dot สี่ dot ห้า ตัวเลขยิ่งมากยิ่งราคาแพง หมายถึงว่ามันทนต่ออุณหภูมิสูง ระบบเบรกที่ใช้งานในรถยนต์ยิ่งเบรกมากเท่าไหร่ยิ่งเช่นขึ้นเขาลงเขาเนี่ยใช้เบรกเยอะๆความร้อนจะสูง นั่นคือการต้านทานจุดเดือดของ dot แต่ละตัว dot สาม dot สี่ ยิ่ง dot สูงเท่าไหร่ยิ่งมีข้อดีครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่บอกว่าน้ำมันเบรกควรจะอยู่ในระดับ Max ที่พอดีไม่ควรมากหรือน้อยเกินไป เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลงแบบที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับอันนี้แชร์ต่อได้ครับ
ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆก่อนใช้งานจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม